ตอนเด็กๆเคยเลี้ยงพี่
อันนี้
เป็นขี้โคลนอะ เป็นขี้โคลนอะ อ๋อนั่นไงเขาก็มาหาปลาเหมือนกัน สวัสดีค่ะ ลูกพีช Channel นะคะ ตอนนี้พีชอยู่ที่บ้านของน้านะคะ ที่บ้านสันกำแพงนะคะ ก็อยู่เข้ามาในสันกำแพงที่บ้านหนองแซะนะคะ เสียงบรรยากาศดีมากก็คือมาเที่ยวชมทุ่งนาของน้านะคะ คือน้าชายก็คือน้องของพ่อพีชนั่นเองนะคะ คือน้องเล็กสุดนะคะ ก็แกก็มาตั้งครอบครัวอยู่ที่นี่ แต่ว่าแกก็มีไร่มีนานะแต่คือนาแกสวยมาก แล้วก็เดี๋ยวแกจะพาไปหาปลา คือวันเนี้ยพีชไปถ่ายชุดคุยมานะคะ ก็เลยต้องแต่งหน้าทำผมแบบนี้นะคะ <laughs> ผมยังไม่ได้เอาออกเลย แต่ว่าพอมาใส่ชุดแล้วมันเหมือนแบบนางเอกสมัยก่อนเลยค่ะพี่ว่าสวยดีเดี๋ยวค่ะไปดูทุ่งนาของน้านะคะบรรยากาศดีมาก เนี่ยตอนหน้าร้อนนะคะ ก็ที่ผ่านมาที่พีชมาเที่ยวเอ้ยหน้าหนาวหน้าหนาวหน้าร้อนไม่แน่ใจนะคะ จะมีผักที่เศษที่เขาทำกับข้าวนะคะ แต่ว่าตอนนี้เขาปลูกข้าวแล้วก็คงยังไม่มีใช่หมดเลยนะคะ ไปถึงตรงนู้นเลยนะคะ นากว้างมาก ดูปลูกสวยมาก มันจะได้บรรยากาศกว่านี้นะคะ ถ้ามีควายหนึ่งตัว แล้วก็ขี่ควายนี่เหมือนนางเอกในละครเลยค่ะ <laughs> เมื่อก่อนมีควายนะคะ เมื่อก่อนมีควายแต่ว่าเจ้าของเขาก็คงจะเอาไปแล้วนะ มีวัวมีควายอยู่แถวนี้นะคะยังเป็นต้นกล้าเล็กๆอยู่ ถ้าเกิดว่าต้นข้าวมันโตแล้วนะคะ มันจะสวยมาก จะเป็นทุ่งข้าวเลย ตอนปีใหม่ที่ก็มาเคาน์ดาวน์ที่นี่นะคะ คือถึงแม้ว่าจะอยู่ในตัวเมืองเชียงใหม่ แต่ว่าอยู่ออกมานอกเมืองนะคะ มันก็เลยเป็นแบบยังเป็นชนบทอยู่นะคะ ยังเป็นท้องถิ่นอยู่ คนที่นี่อัธยาศัยดีค่ะ เพราะว่าพี่เคยมาเที่ยวหาน้าหลายครั้งก็เขาก็พูดจาดีนะคะพี่จะพาไปดูทุ่งนาที่อยู่ติดๆกับบ้านน้านะคะ ตรงนี้เขาก็ปลูกข้าวเหมือนกันน้าก็ปลูกข้าว แต่ว่าข้าวเขาสวยมาก ก็เจ้าของนาก็อยู่ใกล้ๆกับบ้านนานะคะ ก็เมื่อกี้ก็บอกเจ้าของ เจ้าของว่าเดินมาดูได้เลย แต่คือข้าวสวยมากจริงๆค่ะ ทุ่งข้าวเขียวเหลืองอร่ามเลยนะคะ มีเสียงนกเสียงกา สวยมาก เป็นทุ่งไปถึงนู่นเลยนะคะ เหมือนแบบว่าอยู่ในหนังยุคสมัยเก่าก่อนๆเลยนะคะ เป็นทุ่งข้าวไปเลย สวยมาก แล้วก็ตรงนี้เขาก็ปลูกเกษตรของเขาไว้เป็นสวนของเขาด้วยนะคะ น่าเป็นต้นลำไยหรือเปล่า น่าจะปลูกลำไยด้วย ต้นกล้วย
อันนี้
ค่ะ ตอนนี้พิชก็มาถึงที่แม่น้ำที่เราจะมาใส่แน่งแล้วนะคะ นาก็เอาแน่งมาด้วย หรือว่าเรียกว่าตะข่ายนั่นเองนะคะ เพราะว่าคลิปที่แล้วพี่เคยพลาด พี่เคยพูดว่าเป็น แห แต่มันคือแน่งนะคะน่าจะใส่ที่ตรงนี้ เราจะมาดูปลาตอนเย็นๆกับตอนเช้าน้าเคยได้ตัวใหญ่ไหมนะ
ครับ
ฮะ
ประมาณนี้
ประมาณเนี้ย
เอาตามลงไป
อ๋อค่ะ
ลงแล้วนะครับ
ค่ะ ตอนนี้ก็กำลังจะลงไปใส่แน่งกับน้านะคะน้าถอดรองเท้าด้วยเหรอ
ครับครับ
นี่อันนี้คือน้องชายของพ่อนะคะ เป็นคนกะเหรี่ยงแดงเหมือนกัน
แต่ตัวดำ ครับ
ตอนเด็กๆเคยเลี้ยงพิษมานะคะ โอ้ เป็นขี้โคลนอะ เป็นขี้โคลนอะ อ๋อนั่นไงเขาก็มาหาปลาเหมือนกัน อยากจะบอกเป็นครั้งแรกเลยที่ใส่แน่ง ข้างล่างเป็นขี้โคลนนะคะ
มีนะลูกเนอะ
ฮะ
มีเนอะ
อ๋อ มีปิงเหรอคะ มีปิงอะ <laughs> มีปิงอะ
ตื่นเต้นมาก
ทำไงอะมาครึ่งทางแล้วกลับตัวก็ไม่ได้ จะเดินต่อไปก็ไม่ถึง
ต้องไปให้สุด
อันนี้เป็นเพื่อนนานะคะ ให้เขาจับกล้องให้ ต้องขอบคุณพี่มากๆนะที่ถ่ายให้หนู เขาทำไงอะพี่ทำไง
ดึงเลย ค่อยๆดึง แบบนี้แล้วค่อยๆปล่อยมันทีละเส้น ไปเลย ค่อยๆปล่อยดิ
เปิดทีละเส้นเหรอ
เอาปล่อยมันนะน่าปล่อยมันหมดเลยเดี๋ยวมันจะหวาน
เราจะขายเอาแล้วมั้งนั่น
อ๋อ
บ่แห่มาตัวลูก
ได้เยอะไหมคะ
บ่แห่มาตัวยัก
ลืมมาไหมครับ
เขาได้เยอะได้เยอะไหมคะพี่
เออกุ้งอย่าลูกฮะ
ได้กุ้งเอามีกุ้งตัวกับเจ้า มันเป็นกุ้งอะไรอย่างค่ะ
ฮะ
มันเป็นกุ้งอะไรอย่างค่ะ
กุ้งน้อยๆแต่กันฮะ
เอากุ้งน้อยๆ
พี่ไปทางนี้ขอตัดกลางหน่อย
มีปลิงด้วย
มีกาวันนั้นกัวลุงวันน่ะเมื่อละ
เออ
ประเดี๋ยวหัว
ทำไงนะ
บะเดี๋ยวมันมีแล้วครับ
กุ้งหัวไม่อาลูกฮะ
อ๋อเจ้านี่กุ้งกับค่ะน่ะ กุ้งอะไรอย่างค่ะน่ะ
ไม่ฝอย
กุ้งฝอย
กุ้งฝอย
เดี๋ยวเอาไม้ก่อน ลักไม้ของลักไม้สักอันดิ เอาเลย
พี่เอากล้องหนูตกน้ำนะคะ ข้างใต้นี่เป็นขี้โคลน ด้วยเมนูวันนี้อาจจะเป็นปลาก็ได้นะคะ แต่เจ้าแพ้แต่นะจะเป็น
แข้งขวา
แค่อีกว่า แต่ว่าไม่กวาดนะแต่เอาไม่กวาด พันกันหมดแล้ว
เอามันสุดแล้วแหละ ดึงไปเรื่อยๆดึงไปเรื่อยๆ
แล้วเราจะมาเอาได้กี่โมงอ่ะ
แล้วแต่5-6 โมง
5-6 โมง
ค่อยมากู้
ทำมากู้เนาะกู้แน่ง
กู้แน่ง โอเคเป็นอันเสร็จพิธี
เสร็จที่ดี
ตอนเย็นๆนะครับเจอกัน
<laughs>
เราจะมาเก็บ ปลาไม่ได้มาเก็บแน่ง
จะมาเก็บปลาเนาะ แล้วขึ้นนี่ขึ้นทางนี้ได้ไหมคะนะ
ขึ้นได้ ไปขึ้นนี้ได้หรอขึ้นเลย
นี่ก็ได้นะน้าขึ้นทางไหน
ขึ้นว่าเดี๋ยวทำเดี๋ยวนี่
อ๋อ
มันยังไม่จมอ่ะ
น่าจะขึ้นทางนี้นะคะ เสือปลิง
ต้องให้มันจมก่อนนะครับ ถ้ามันไม่จม มันจะไม่มีปลามาติด
อ๋อ ลื่น ค่ะตอนนี้ก็ใส่แน่งไว้แล้วนะคะก็ ช่วงเย็นๆนะคะก็จะมาดูกับน้าว่าได้ปลาหรือเปล่าแล้วก็พรุ่งนี้นะคะก็จะมากู้แน่งนะคะว่าเราจะได้ปลากี่ตัวปลาเยอะไหม ลุงเขาก็กำลังหาอยู่แต่นั่นเขาช้อนเอานะคะเขาช้อนเอาเขาได้กุ้งฝอยด้วย ก็ตอนนี้ นาก็ไปเอาของมาอยู่นะพี่ก็นั่งรอ บรรยากาศ ก็มาที่เชียงใหม่ก็มาพักอาศัยกับน้านะคะกับหลาน แล้วก็พี่สะใภ้นะคะ3 คน แต่ว่าบ้านน้าอากาศดีมากบรรยากาศดีมากเลยนะคะก็น่าจะทำอะไรกินกันตอนเย็น นะลุงเขากำลังใส่ หาอะไรอยู่นะคะ กำลังช้อนอยู่ ก็ชาวบ้านแถวนี้ก็หากินกันแบบง่ายๆนะคะ ก็หากินตามที่มีแถวหมู่บ้าน
ไอ้ละปะ
โอ้โห ตัวใหญ่
เอามา
ไซส์ประมาณ10 กิโลครับ
10 กิโลเลยเหรอ
3
มาใกล้ๆไม่เห็นเลย ลุงหัวเราะ ปลาอะไรคะนะ
ปลานิล
ปลานิลเหรอ เดี๋ยวรอมาใกล้ๆนะ
ไหน
โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่จริงๆค่ะ ได้ตัวเดียวเหรอคะนะ
เพิ่งได้ตัวเดียว
ได้ตัวเดียว
เอาไอ้นี่ตัว
เอาอย่าง
กระชัง
กระสังอยู่บนน่ะ กระสังอยู่บนเนาะกระสังเนาะ
ได้แล้วนะคะ1ตัว พี่เปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วนะคะพี่ก็น่าจะไม่ลงไปแล้ว <laughs> กลัวปลิงน้ำไม่มีปลิงเหรอ
ไม่มี
ไม่มี อันไหน ตัวนี้ตัวใหญ่ไหมคะ
เข้ากัน
โอ้
เพราะตัวเมื่อกี้ น่าจะเป็นพี่น้องกัน
จะเป็นพี่น้องกัน ก็เลยมาติดพร้อมกัน
เพราะมันอยู่บ่อเดียวกัน เหมือนกับคนอยู่บ้านหลังเดียวกันเนี่ย
<laughs> ก็เลยมาติดแหแน่งอันเดียวกัน ติดแน่งอันเดียวกัน
พี่น้องกันหมด
โอ้ โหได้ละ2ตัว
โอ้มันอันนั้นโดดข้ามไหมอ่ะ
พี่รีบวิ่งมาหานะ รองเท้าขาดเลยอะ
ข้อขาดเลย
รีบมานะ รองเท้าขาดเลย เดี๋ยวนาไปดูข้างล่างต่อนะคะ ว่าจะได้อีกไหม บรรยากาศดีมาก วิวดีมากเลยค่ะ ลุงป๊อกได้กี่ตัวคะ ไม่ได้สักตัว <laughs> ลุงยังบอกว่าไม่ได้สักตัวเลย <laughs> น้าได้ไป2ตัวแล้ว
ลุงยังไม่ได้สักตัวเลย
ลุงยังไม่ได้สักตัวเลย ก็มาใส่ในเย็นนี้นะคะ ก็ได้ปลาไปแล้ว2ตัวก็เดี๋ยวกลับไปทำเมนูนะคะ ยังไม่รู้เลยว่าจะทำเมนูอะไร ก็เดี๋ยว ก็ให้น้ากลับไปคิดก่อน
ใส่แล้วก็มาซื้อถึงรถ
เนี่ย ใส่แล้ว
ก็ถือว่าได้ค่ะ
เอาไปเอา
แป๊บเดียวเองนะคะ พี่มาใส่เมื่อตอนบ่ายนะคะ
เอานั่น
ก็ ตอนนี้ก็ใกล้ตกเย็นแล้วก็พระอาทิตย์ก็เริ่มตกดิน
นี่ครับ ผลงาน
ไหนคะ
3 กิโลกว่า
3 กิโลกว่า
<laughs>
<laughs> น่าจะทำเมนูอะไรคะเย็นนี้
น่าจะ
น่าจะทำเมนูอะไรเย็นนี้
ก็ว่าครับ
เมนูอะไรเนาะปลานิล
ไม่ทอดปลาเผา
ทอดปลาเผาปลาทอดเนาะ โอเคค่ะ
ปลาเผาเนาะ
โอ้ได้อีกหนึ่งตัวแล้ว
ซูมเลยไหมเนี่ย
ซูมได้ค่ะโอ้ เออใช่นะอันนี้ตัวใหญ่ไหมคะนะ
จะหาว่าคุยครับ
เดี๋ยวจะหาว่าคุย
อยู่ในหนองนะลูกก็เอาปากลงมาลุ่มไม่ได้
ก็ลุงไหลมาหาเหรอ
ลงมาได้ล่ะ ตัวหนึ่ง
ตัวนี้กี่กิโลคะ ตัวใหญ่ไหมนะ
เท่ากันหมดอะเป็นพี่น้องกัน
โอ้เป็นพี่น้องกัน ก็เลยตัวเท่ากันหมด
เอาลูกปอกโชว์หน่อยดิ โชว์หน่อยโชว์หน่อย นี่
โอ้
ไซส์สวยๆ
สวยสวยสวย
ฝ่ามือ ฝ่ามืออรหันต์
อือหือ ได้เยอะอยู่เหมือนกันนะ แป๊บเดียวเองอะ ก็วันนี้ก็ได้ปลาเยอะอยู่นะคะ โอ้หลายตัวเลยนะคะก็ พระอาทิตย์จะตกดินแล้วนะคะก็เดี๋ยวพี่จะกลับบ้านก่อน นะก็จะเก็บแน่งเก็บอะไรก็กลับกันนะคะ ถือว่าได้เยอะอยู่ เร็วมากใช้เวลาแป๊บเดียวเองนะคะ ปลานิลเยอะมากแล้วก็เดี๋ยวอันนี้ก็ ที่ได้ปลามาก็น้าทอดใช่ไหมคะ แล้วก็ตำน้ำพริกอันนี้น้ำพริกอะไรอะนะ
เอาพริกทรงเครื่องเอาไว้ชูชี
อ๋ อทำชูชี
ตำเองไม่ต้องซื้อ
ทำเองไม่ต้องซื้อ <laughs> เป็นน้ำพริกของคนกะเหรี่ยงแดงหรือเปล่าคะเนี่ย พริกกะเหรี่ยงหรือเปล่า
ไม่น่าจะใช่นะ
อ้าวไม่ใช่เหรอ
ซื้อมาอีกที
อ๋อ เสียงครกหนักแน่นเนี่ยหนุ่มกะเหรี่ยงแดงแรงดี
ใครอยากได้ไปเคยบ้างเนาะ
<laughs> ใครอยากได้เป็นลูกเขยบ้าง ปลาอะไร
โอเค
อ๋อน่าจะทำชูชีเหรอคะ
อ่ะ
โอเคอันนี้ไงปลาที่เราได้มานะ
นี่
มันกินขี้โคลนใช่ไหมนะเนี่ยมันหากินตามธรรมชาตินะ
ปลาธรรมชาติ
ไม่ได้เลี้ยงนะเนื้อก็นั่น
เนื้อจะแน่นๆ
เนื้อจะแน่นๆ โอเคค่ะ
ไม่เหมือนปลาเลี้ยง
ไม่เหมือนปลาเลี้ยง โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวทำกับข้าวกันก่อนนะคะ